Stop dreams stay away, keep your stay long to be.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่เช็คอินกินกาแฟแชร์เรื่องเล่าไลฟ์โดยเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ถ้าพูดถึงเรื่องของประเพณีลอยกระทงในประเทศไทยก็มีมาตั้งแต่โบราณเนาะ ซึ่งในแต่ละท้องถิ่นเองเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรม แล้วก็ความเชื่อที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม อย่างเช่น ทางภาคเหนือก็จะเป็นประเพณียี่เป็ง ทางหรือว่าทางจังหวัดตากก็จะเป็นการลอยกระทงสายประทีปพันดวง หรือว่าที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็จะมีงานเผาเทียนเล่นไฟค่ะ ส่วนของที่ที่โอจะพาไปเที่ยวกันในวันนี้นะคะ เป็นพื้นที่ของจังหวัดราชบุรี ซึ่งเขาก็มีประเพณีลอยกระทงพื้นบ้านค่ะ ที่เขาเรียกว่ากระทงสายเหมือนกัน เป็นประเพณีตามแบบอย่างของชาวมอญที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะ เป็นการประดิษฐ์กระทงขึ้นมาจากกระดาษค่ะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ตามแถบลุ่มแม่น้ำกลองหรือว่าแถวจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ มีผู้ร่วมเล่าเรื่องตำนานในการลอยกระทงสายของชาวมอญ แล้วก็วันนี้นะคะมีวิธีการสอนพับกระทงแบบมอญมาฝากกันด้วยค่ะ แนะนำให้รู้จักกับผู้ร่วมแลกเปลี่ยนของเราท่านแรกค่ะ นมัสการท่านพระครูภัททสิริธรรมเจ้าอาวาสวัดบ้านม่วงค่ะ และท่านต่อไปค่ะท่านต่อไปค่ะ
เจริญพร
คุณประภาสพลศักดิ์รองนายกอบต.บ้านม่วง คุณสำเนาสง่างาม สมาชิกอบต.หมู่1ตำบลบ้านม่วง คุณชุติมาวังมะนาว ผู้ใหญ่บ้านหมู่4ตำบลบ้านม่วง คุณสวัสดิ์เจิมเครือ พนักงานดูแลพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วง และท่านสุดท้ายค่ะ คุณอุบลวรรณคงสว่าง ผู้ประสานงานเครือข่ายงดเหล้าภาคตะวันตก สวัสดีนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มารู้จักกับงานลอยกระทงสาย หรือว่าถ้าบางคนบางทีถ้าเราไปค้นหาลอยกระทงสายตำบลบ้านม่วงเนี่ย เราจะเห็นวงเล็บด้วยว่าลอยถาดนะคะ อย่างนี้ต้องถามท่านรองนายกอบต.ค่ะ พี่ประภาสคะ งานลอยกระทงสายปลอดภัยปลอดเหล้าปลอดภัยของชาวไทยรามัญที่ตำบลบ้านม่วงเขาเริ่มตั้งแต่ปีไหนคะ แล้วก็เขามีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ การดำเนินงานนะครับ ทำกิจกรรม ลอยกระทงสายของตำบลบ้านม่วงนะครับ ซึ่งนะครับ เราก็ ทำกันมาช้านานนะครับ ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย หลังจากนะครับมาปี 61 ครับทางสสสได้เข้ามาสนับสนุนนะครับ ลอยกระทงสายปลอดเหล้า นะครับ ซึ่งก็มีครับ พี่น้องนะครับ ชาวตำบลบ้านม่วง ชาวตำบลใกล้เคียงนะครับ แล้วก็บ้านวัดโรงเรียน เข้ามาร่วมนะครับ รณรงค์ ลอยกระทงสายนะครับ ของตำบลบ้านม่วง ประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ชุดแต่งกายนะครับ ก็จะเป็นชุดไทยรามัญ นะครับ ผู้ร่วมงานทั้งหมด ก็จะมานะครับ รวมกัน แต่งชุดไทยรามัญ ลงไปลอยกระทงนะครับกระทงสายจะมี ปีหนึ่งก็จะทำเป็นหมื่นใบนะครับ เพราะว่าเวลาลอยนะครับ จะได้เป็นสายไปกับสายน้ำนะครับ ดูแล้วสวยงามมากครับ
ขออนุญาตถามไปทางที่พี่ผู้ใหญ่ชุติมานะคะ ว่า แน่นอนแหละทางอบต.ก็ได้ริเริ่มได้มีแนวทางในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมงานบุญประเพณีท้องถิ่นให้เป็นงานปลอดเหล้าแล้วก็ปลอดภัย ทีนี้เราในส่วนของผู้ใหญ่บ้านเองที่อยู่ใกล้ชิดชุมชนอยู่ใกล้ชิดประชาชนมากๆเลย แล้วก็เราเองเราก็ถือว่าได้เป็นข้อกลางที่ประสานกับหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะ ในท้องถิ่นอยากถามพี่ผู้ใหญ่ชุติมาค่ะว่าในการปรับสภาพแวดล้อมงานบุญประเพณีปลอดเหล้าเนี่ยนอกจากบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนแล้วอะค่ะมีเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกบ้างไหมคะ
ก็จะมีอำเภอจังหวัด และผู้นำ
อืม
และผู้
อืม
ชาวบ้านใกล้เคียง และผู้ที่ร่วมงานท่านค่ะ
ค่ะ ที่บ้านม่วงนี่เขามีกี่หมู่บ้านคะผู้ใหญ่
8 หมู่บ้านค่ะ
โอ้แล้วเขามากันทั้ง8หมู่บ้านเลยไหมคะ
ค่ะ มาทั้ง 8 หมู่บ้าน พาลูกหลานมาลอยกระทง มาร่วมกิจกรรม มาดูกระทงสาย
อื ม
มาลอยกระทงสายกันค่ะ
อืมก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือกันเยอะเนาะอย่างน้อย8หมู่บ้านนี่ก็โอ้โฮถือว่าเยอะนะคะแล้วก็สถานที่จัดงานก็จะเป็นที่วัดนี่เลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ที่วัดเลยค่ะ
อ๋อที่วัดบ้านม่วงเนาะ ค่ะ <chuckles> ขอบพระคุณขอบพระคุณพี่ผู้ใหญ่ค่ะคือเนื่องจากว่าวันนี้อะเราเห็นความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชนอาจจะได้คุยกันแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะแต่อย่างน้อยค่ะเราได้เห็นหน้าค่าตาแล้วว่าแกนนำของงาน ลอยกระทงสายปลอดเหล้าปลอดภัยที่ตำบลบ้านม่วงเนี่ย อันนี้เห็นชัดเลยอะว่าได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชนเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผู้ร่วมแลกเปลี่ยนของเราก็จะเยอะด้วยเมื่อกี้นี้ ทางพระอาจารย์ไหมที่พูดถึงว่าที่บ้านม่วงเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์มีแหล่งท่องเที่ยวที่ตำบลบ้านม่วงเนาะมีพิพิธภัณฑ์เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดวัดวัดม่วงใช่ไหมคะ อันนี้โอ๋ไม่แน่ใจโอ๋เรียกถูกหรือเปล่า
จ้ะ ถูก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 
อาจขอ ถูกนะคะพระอาจารย์อันนี้อาจจะต้องให้พี่สวัสดิ์ค่ะพี่สวัสดิ์เป็นผู้ช่วยเล่าเรื่องของประวัติให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะอันนี้อะโอ๋อยากทราบว่า
ถูกถูก
มอญคนมอญหรือว่าไทยรามัญเนี่ยเขามีอยู่ เขามีการแบ่งไหมคะว่าเขาแบ่งกลุ่มไหมหรือว่าแบ่งประเภทไหมคะพี่
ก็หมายถึงการแต่งกายหรือเปล่า การแต่งกายก็ต้องแบ่งอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าทำร่วมกิจกรรมหรือการทำบุญนี่ก็ต้อง
ค่ะ
ไปด้วยกันนะทำบุญ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะ
อืมค่ะ อืมอะถ้างั้นกลุ่มมอญกลุ่มไทยรามัญ ของบ้านเราเนี่ยแบ่งออกเป็นเขาเรียกนะ เมื่อกี้ที่เราคุยกันหลังไมค์ ความเป็นมอญมอญนอกแล้วก็มอญในใช่ไหมคะบางโอ๋เพิ
นี่ ถาม่นี่
งได้ยินเนี่ย <chuckles> อะถ้างั้นเดี๋ยววกไปถามพระอาจารย์เพราะโอ๋เพิ่งได้ยินวันนี้เองว่าอ้าวเขามีแบ่งเป็นมอญนอกมอญในด้วยเหรอมอญนอกคืออะไรแล้วก็มอญในคืออะไรคะพระอาจารย์
ถามนี่ ถามว่า ถามว่ามอญนอกเนี่ย มาทำมาหากินปัจจุบัน มาทำมาหากินที่เมืองไทยในปัจจุบัน ส่วนมอญในเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ย้ายรกรากมาตั้งแต่สมัย เสียกรุง หงสาวดี เสียกรุงหงสาวดีมาแล้วก็จากนั้นมาก็นั่นอ่ะ มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสยาม มาตั้งรกรากอยู่นี่ นั่นแหละ
อืม
ถึงอยู่นั่นแหละคือมอญใน ตั้งแต่นั่นอ่ะ บางกะดีอะไรอะปทุมธานี
อ๋อค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยใช่เลย
ค่ะอือฮึ
มอญในโน่นอ่ะลำพูนก็หนองดู
อืม โอ้โฮ
ลพบุรีก็บางขันหมาก ที่รู้ ภาคเหนือก็ลำพูนหนองดู แล้วก็ลพบุรีก็ตำบลบางขันหมาก และราชบุรีนี่ก็นั่นน่ะอำเภอบ้านโป่งอำเภอโพธาราม
อืม
นั่นแหละ แล้วก็ทางปทุมนั่นก็โอ้เยอะ แล้วก็สมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรสงครามก็มีนะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ที่
อะฮะค่ะ ค่ะ
สมุทรสาครนะเยอะ อืม
ค่ะ
นั่นน่ะมอญในมอญใน
อืม
ส่วนมอญ
มอญในก็คือกลุ่มมอญ
นอกมาท
ค่ะก็คือกลุ่มคนเชื้อสายมอญที่เขามาตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทยเกิดที่เมืองไทย่โตที่เมืองไทยใช่ไหมคะ
ำที่ ใช ตั้งแต่สมัยตั้งแต่สมัย ตั้งแต่สมัยเสียกรุง
อืม
มาพึ่งพระบรมโพธิสัมภารในสยาม
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
เออ
นี่คือกลุ่มมอญใน
มอญในใช่
ส่วนส่วนมอญนอกก็คือ คนเชื้อสายมอญเชื้อสายรามัญที่เขาเข้ามาทำมาหากินในบ้านเรา
มอญ ปัจจุบัน
ใช่ไหมคะ
ใช่
ปัจจุบันในปัจจุบันอ๋อค่ะ
ใช่ปัจจุบัน ใช่
พี่สวัสดิ์คะ ชาวไทยรามัญ มี เขามีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเมื่อกี้พี่บอกแล้วว่ามันก็จะมีการแยกเนาะทีนี้ชายหญิงเขาแต่งกายแยกกันยังไงบ้างอะคะ
ครับ ผู้ชายแล้วก็นุ่งสโลงตามหมากรุกนะมีหลายลายนะตาเล็กกับตาใหญ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน เสื้อตั้งแต่ดั้งเดิมนะ <coughs> เขาตัดเย็บเองมันไม่มีกระดุม คือทอผ้าฝ้ายเองก็คือเสื้อคอจีนตั้งมีเชือก ผ่ามัด เรียกว่าเสื้อผ่าอก คือแขนกระบอก นะฮะนั่นคือ เสื้อของมอญตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ ส่วนผู้หญิงก็แขนกระบอกเหมือนกันแต่ว่า เอวจะลอยและสูงขึ้นมานะฮะ ผู้หญิงก็ นุ่งผ้ามอญ มีทั้งยกดอกและไม่ยกดอกนะฮะส่วนมอญบ้านม่วงอ่ะมีลายผ้าต่างหาก คือ สามมอญเขาเรียกว่า นินเป้าแก้วก็คือ ลายพันตัวนะฮะ ชายซิ่งก็เป็นสีดำหัวซิ่งก็เป็นสีดำนะฮะ คือนั่นผ้านุ่งของผู้หญิง แล้วก็แต่เดิมอ่ะผู้หญิงมอญเนี่ยจะไว้ผมมวยนะไม่ดัดเหมือนสมัยนี้นะครับ คือมีเครื่องประดับบนศีรษะแล้วก็มีดอกไม้สด ประดับเช่นดอกมะลิและดอกเข็มที่หาได้ตามในหมู่บ้านที่ปลูกไว้นั่นคือแต่งกายแบบมอญนะครับ แต่รุ่นก่อนนั้นทั้งไทยและมอญก็ใส่กำไลข้อเท้านะฮะ
ค่ะ
ส่วนเครื่องประดับนั้นก็หลากหลายนะครับ
อือฮึ
เมื่อมาอยู่เมืองไทยก็ เลือกได้เครื่องประดับเนี้ยได้หลายอย่างหลายแบบนะ ส่วนผู้ชายก็แต่เดิมก็ใส่กำไลข้อเท้าเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใส่แล้วเดี๋ยวนี้มีตอนใส่ตอนที่บวชนาค นาคก็จะใส่กำไลข้อเท้ากำไลก้านบัวนะฮะ ส่วนอย่างอื่นก็
อือฮึ
ใส่สร้อยแล้วแต่ลวดลายจะเลือกเอานะ ครับคือตั้งแต่ดั้งเดิมที่เขาได้แต่งกายแบบมอญกันมาผ้าสบายนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับคือแต่จริงๆแล้วแต่เดิมผู้ชายใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยที่ทอจากบ้านม่วงเนี่ย
อือฮึ
ที่ เอามา พาดให้ชมอย่างนี้นะฮะคือ ที่ของบ้านม่วงเรายังถักทอกันอยู่ครับ
ค่ะ อาอันนี้เดี๋ยวเพราะว่าเห็นผู้ร่วมรายการอีก2ท่านสาวๆอีก2ท่าน3ท่านน่ะพี่ป้อมอีกท่านหนึ่งอะพี่ <chuckles> ช่วยโชว์ช่วยโชว์ชุดมอญให้เราดูหน่อยได้ไหมคะ สาวๆทั้ง2ท่านวันนี้ใส่ชุดมอญมายืนได้ไหมคะยืนโอ้อยากเห็นผ้าโอ้อยากเห็นผ้าซิ่นผ้านุ่งด้วยเหมือนกับที่พี่สวัสดิ์บอกไหมอันนี้โอ้โฮ ส่วนของพี่ป้อมนะคะตอนนี้นั่งอยู่ที่สำนักงานนี่เสื้อส้มสไบสีเขียวตองนะคะใช่ไหมคะอันนี้คือเป็น ผ้าซิ่นผ้านุ่งอันนี้เป็นแบบฉบับชาวมอญ ตามที่พี่สวัสดิ์พูดเลยใช่ไหมคะ
ม่วง
ใช่ครับของดั้งเดิม
มอญมอญมอญบ้านม่วงอา ดูทรงผมเสียก่อน พี่สำเนาโชว์ทรงผมนะจ๊ะอาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผมมวยใช่ไหมคะ
มีลูกปัดนะฮะ
อื ม
ประดับมวยผมนะครับ
อ๋อ
เป็นลูกปัดประดับมวยผม
ปัดนี่ก็ทำกันเองอะค่ะ
ทำเอง อ๋อแต่ว่าไม่มีกำไลข้อเท้าเนาะ ไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะ <chuckles> ไม่ได้อ๋อไม่ได้ใส่แล้วนะคะพี่สวัสดิ์โอ้สังเกตเห็นอย่างหนึ่ง ทำไมเสื้อของผู้ชายถึงไม่มีกระดุม
แต่เดิมมันไม่มีกระดุมนะครับ
ขอบพระคุณนางแบบทั้งสองท่านค่ะอาค่ะ
แต่เดิมมันไม่มี
อาโอ้สังเกตเห็นว่าของผู้ชายไม่มีกระดุมใช่
ใช้เชือกผูกนะฮะ ใช้เชือกผูกเป็นแถวเขาเรียกว่าเสื้อผ่าอกพอจีนตั้งกระเป๋าสองข้างซ้ายขวา
อ๋อ
นะ
ค่ะ
คือ ที่เอาอันนี้ของเก่าเลียนแบบของเก่ามา เอามาตัดใหม่
อืมเอามาตัดใหม่นะคะซึ่งแต่เดิมไม่มีกระดุมของผู้หญิงแต่เดิมก็ไม่มีกระดุมเหมือนกัน
ไม่มีกระดุมมีเชือกผูกนะฮะ เชือกผูกเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ก็มีหลายแบบแล้วที่ว่าอย่างที่สุภาพสตรีแสดงให้ชมสองท่านนั้น
ค่ะ
ก็ยังใช้ของมอญอยู่แบบมอญอยู่ นะ
อื
เป็นผ้ามอญ
มทีนี้เรามาพูดถึงกระทงที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านม่วงบ้างที่เราจะไม่เจอที่อื่นเลยเราจะเจอที่นี่ที่เดียว กระทงของบ้านม่วงมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ให้พี่สำเนานะคะช่วยอธิบายให้เราฟังเดี๋ยวจะมีการสอนพับกระทงด้วยนะคะ
ค่ะเริ่มแรกเราก็ใช้กระดาษนะคะ เมื่อสมัยก่อนนี้เราไม่มีกระดาษแบบนี้
นี่หนูอะเตรียมพับตามแล้วนะ
ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะการตัดกระดาษเราต้องให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพราะว่าออกมาจะได้เป็นรูปร่างสวยงามค่ะ
ค่ะ
ให้เริ่มตัดเลยไหมคะ ดูทันไหมคะ คุณโอดูทันไหมคะ
อาเดี๋ยวได้ค่ะใครเดี๋ยวนะใครที่อยากจะลองหัดพับกระทงแบบบ้านม่วงนะคะเตรียมกระดาษต้องเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ใช่ค่ะ
ทีมงานแอดมินบอกว่าขนาด500เมตรคูณ500เมตรนะคะ
<laughs>
ไม่รู้จะยาวไปไหนอา
เริ่มกันยังคะเริ่ม
ได้แล้วค่ะพี่
อ๋อค่ะ เริ่มแล้วนะคะ
ขา <chuckles> เดี๋ยวก่อนไปยังไงก่อน
เราจะเริ่มด้านสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็จะพับเข้าหาตัว นิดนึงพับเข้าหาตัว
พับเข้าหาตัว พี่ขาตะเข็บมันอยู่ด้านไหนอะคะแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ ใช้ ตรงปลายค่ะ ตรงปลายแหลมๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงนิดนึง ดูทันไหมคะ
ดูไม่ทันค่ะอ๋อๆๆเดี๋ยว พับ
ทันไหมคะ
<giggles> 1ใช่ไหมคะได้หนูได้มุมแล้วไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ทันไหมคะ
ทันเอาเป็นว่าทันก็ได้ค่ะพี่ <chuckles>
<laughs> ค่ะ
1แล้วก็พับอีก แล้วก็เข้าหาตัว
ค่ะ เริ่มคือนะอย่างนี้นะคะ หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง พับเข้าหาตัวค่ะ แล้วก็ใช้จิกตรงปลายนี้นะคะ จิกตรงปลาย แล้วก็ดันเข้าไป นิดนึงค่ะ ดูทันไหมคะ ใบที่สอง น่าจะทัน น่าจะทันนะคะ
น่าจะทันค่ะพี่พี่ป้อมตอนนี้พี่ป้อมพับตามอยู่เปล่าคะ
<laughs>
ทำไมของหนูมันดูเละเทะด้วยความที่ไม่สวยโอเคค่ะได้ได้ค่ะได้ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะอาจจะไม่สวยเท่ากับมืออาชีพนะคะแต่ก็พอได้เป็นรูปเป็นร่างกระทงมาแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว ค่ะ
อามาแล้วแต่ไม่เป็นกลีบสวยงามเหมือนของที่พี่สำเนาทำ
ค่ะ แล้วก็ นอกจากทำกระทงเสร็จแล้วจะต้อง คือส่วนนี้เขาจะเรียกว่าตีนกาค่ะ เอาไว้จุดไฟลอยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมี คุณผู้ชายมาทำให้ดูค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตีนกาเนี่ยวัสดุตีนเดี๋ยวต้องบอกประโยชน์ของตีนกาก่อน สัญญาณขาด <chuckles> เดี๋ยวมีคนแอบพับกับเราด้วยชายหนุ่มบอกว่าสัญญาณขาดตามไม่ทันครับเดี๋ยวพี่เอ็ม ดูย้อนหลังนะครับ
ประโยชน์ของตีนกานะครับ
ดูย้อนหลังนะครับ
ก็คือเอาไว้ใช้ทำเป็นไส้นะครับ
ค่ะ
ในกระทง
ค่ะ
นะครับเพื่อดูดน้ำมันขึ้นมานะครับ เอาไว้ส่วนกลางนะครับ เดี๋ยวก็จะสาธิตให้ดูนะครับว่า
ค่ะ
ใช้เชือกนะครับ เชือกปอนะครับ
เชือกอะไรคะ เชือกปอ
เชือกปอนะครับ
นี่นะครับแบ่งเป็นสองแบ่งแยกสองเส้นขออนุญาตนะต้อง แบ่งเป็นสองเส้นนะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะเพราะว่าต้องใช้ระบบเก่า
<laughs>
เนี่ยอันปล่อย มันเป็นเกลียวตามคลื่นมันนะ เนี่ย
เชือกมัดกัน
อันนี้เขาเรียกปั่นเปล่าคะพี่สวัสดิ์ปั่นให้มันเป็น
ฟัน
ควันครับ
เกลียวเปล่าคะ
เขาเรียกว่าควัน
น่าจะปั่น
ฟัน
เนี่ยได้อย่างนี้ครับ
ปั้น
ครับ
ฟันฟัน
ฟัน
ส่วนปลายใช้ได้
ฟัน
ฟั่นฟั่น
มัดนะฮะ
ฟันฟัน
ได้เนี่ย
ควัน มัดเลยฮะมัดเลย มัดแน่นๆ
ไปให้วัด
มัดแน่นๆแล้วก็
มันจะได้ไม่แตก ลาย
เนี่ยนะ บางท่านก็มัดละเอียดเอาอย่างนี้ก็ไม่หลุดนะ มัด พันเข้าไปอย่างนี้ ไม่หลุดถ้าเราไม่ไปคลี่มันจริงมันจะไม่หลุด เนี่ยครับ
อืม
เสร็จแล้วมาแยก <coughs> มาแยกนะครับ
ดึง ดึง
แยกให้เป็นตีนกาสามแฉกดูนะฮะเนี่ย
ดึงนะ
1
ครับ เป็นสามแฉกนะ นี่คือตีนกา
อ๋อ
แล้วก็วาง
แค่ดึงตรงกลางแค่ดึงตรงกลางออกมาแล้วก็ดึงให้มันสุดมันก็จะกลายเป็นสามแฉก
แล้ว
ครับ
อืม
อ๋อ
เป็นสาม
โอเคเลยค่ะฝั่งนู้นเขามีกระทงเขามีตีนกาแล้วของหนูมีกระทงแล้วค่ะตีนกาของหนูอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
<chuckles> ตีนกาหนูเพียบเลยหนูเอาไปใส่กระทงด้วยอ๋อนี่วิธีง่ายๆพี่แล้วกระดาษที่จะเอามาทำกระทงเป็นกระดาษประเภทไหนได้บ้างคะ
ครับ กระดาษโปสการ์ดนะฮะมันเป็นกระดาษมันนะฮะแล้วก็มัน
กระดาษมันอาร์ตมันอา
ใช่ครับเวลาโดนน้ำแล้วมันไม่เปื่อยง่ายนะฮะแล้วก็มีน้ำมันหล่อลงไปใส่กาลงไป
อืม อือฮึ
แล้วจุด มันก็จะลอยไปได้ไกลฮะตามสายน้ำนะฮะไปได้ไกลเป็นกิโลกิโลเมตรเลยนะครับ
ค่ะ อาคุณครูขาคุณครูขา กระดาษเนี่ยคือจะต้องเป็นกระดาษที่มันไม่บางถูกไหมคะเพราะว่ามันจะได้อยู่นานหมายถึงว่าพอ1คือพอเราใส่น้ำมันลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็จะไม่เปื่อยเร็วแล้วก็พอเราเอากระทงลงไปในน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ยุ่ยง่ายมันก็จะลอยอยู่บนผิวน้ำได้นานขึ้นใช่ไหมคะอันนี้ตามความเข้าใจโอ๋ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อ๋อถ้าอย่างงี้กระดาษ A4 อะกระดาษเอกสารทั่วๆไปอะสามารถเอามาทำได้ไหมคะ
ใช้ได้นะครับแต่ว่ามัน
80 แกรม
ดัดแปลงได้แต่มันไม่ได้เคลือบเท่านั้นเอง นะ
อืม
ว่าถ้ากระดาษอย่างนี้มั่นใจนะว่ามันไปไกล แล้วก็มันไม่เปียกไม่ปุ
ค่ะ
มันไม่ยุ่ยอยู่แล้วนะเพราะว่าไปได้ไกล
ค่ะ
เขาจะนิยมใช้กระดาษโปสการ์ดอย่างที่ชมเนี่ยฮะ
ค่ะ
ว่ามันทนทานครับ
ค่ะพี่สวัสดิ์คะมีคำถามจากทางบ้านถามมาค่ะบอกว่าแล้วแบบเนี้ยจะทำลายสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ไม่เป็นนะฮะเพราะว่ามันเผาไหม้แล้วก็ระเหยไปเลยเพราะว่า น้ำมันที่เราใช้ก็น้ำมันพืชนะฮะมัน เผาไหม้ไปในตัวอยู่แล้วนะครับมันจะไปไกลมันก็หมดพอดีนะครับ
น้ำมันหมดมันก็ไหม้ตัวของมันเอง
อืม น้ำมันหมดก็ไหม้ตัวของมันเองอ๋ออา
แล้วก็ไม่มีสาร
ทีนี้กลับมานิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้เรามีกระทงกระดาษ <chuckles> โชว์บ่อยจังเลยกลีบก็ไม่สวยเรามีกระทงกระดาษแล้วเมื่อกี้พี่สวัสดิ์สอนทำตีนกาแล้วทีนี้อีกหนึ่งอย่างพูดถึงน้ำมันน้ำมันที่จะใส่เข้าไปในเนี้ยค่ะ มันจะเป็นน้ำมันอะไรคะแล้วก็ใส่ไปมากน้อยแค่ไหน
หนึ่งช้อนอ๋อใส่ผสมต้องใส่มากสิ
อ้าว
เวลาผสม
รู้สึกว่าจะมีสูตรด้วยใช่ไหมคะพระอาจารย์
มีสูตร แล้วก็ใส่กระทงแต่ละกระทงก็หนึ่งช้อนโต๊ะแค่นั้นแหละ
ค่ะสูตรของน้ำมันคือ <chuckles> อันนี้เดี๋ยวบอกเป็นสูตรเคมี
น้ำมันก๊าซ
<chuckles> น้ำมันก๊าซ
น้ำมันพืช
น้ำมันพืช
น้ำมัน ดีเซลโซล่าก็ได้ กับน้ำมันพืช
น้ำมันก๊าซน้ำมันพืชน้ำมันดีเซลหรือว่าน้ำมันโซล่าก็ได้ก็คือน้ำมันที่เราเติมใน
โซล่า โซล่าดีเซลได้
รถเราทั่วๆไปนี่แหละ อื
ได้แล้วก็
ม ค่ะ
ตัวหลักน้ำมันพืช
นั่นหมายความว่าเราจะต้องใส่น้ำมันพืชเยอะหน่อยใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็ อัตราส่วนเขามี
อ๋อพอจะบอกอัตราส่วน
แล้วก็ไม่ เยอะไม่เยอะอัตราส่วนเขามี
พอ พอจะบอกอัตราส่วนได้ไหมคะจะได้แอบเอาไปใช้บ้างเดี๋ยวหนูจะลอยหน้าบ้านหนูบ้าง
อ๋อตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกตรงนี้ยัง
<laughs> โอ้โฮ มีกั๊กด้วยการสาธิตการลอยกระทงสายแบบฉบับของไทยรามัญของบ้านม่วงค่ะเชิญค่ะ เริ่มต้นจากยังไงกันก่อนคะ พอเราได้กระทงมาแล้วแล้วก็หยอดน้ำมันไปแล้วใช่ไหมคะ1ช้อนโต๊ะประมาณเนาะแล้วก็จะมีตีนกาอยู่ตรงกลาง
นี่คือ เริ่มจุดเทียนนะครับ เพราะว่าน้ำมันเราเทลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ใส่ลงไปแล้ว
ค่ะ
ใส่ลงไปแล้วใส่ในกระทงไปแล้ว นี่เราจะเริ่มจุดครับ เริ่มจุดทีละกระทงนะครับ
แล้วก็ลอย
ค่อยๆวางลงไป ในสายน้ำนะครับทยอยลงไปคือน้ำแม่น้ำแม่กลองจะไหลอยู่ตลอดนะครับ
อืม
ก็คือ
ค่ะ
จะไหลไปวางช่วงเป็นจะเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าดู
ค่ะ
ในช่วงกลางคืน นะครับ จะสวยงามมาก เพราะว่าจะต่อแถวต่อแนวไปไกลครับ ถึงอำเภอโพธารามครับ
อืม อืม ไปถึงอำเภอโพธารามเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เพราะว่าก็อยู่ที่น้ำมันที่เราใส่ลงไปนะครับกว่าจะหมดนะครับ
ค่ะ
น้ำมันหมดก็ดับพอดีครับ
อืม
ใน1 ปีครับก็จะมีลอยกระทง
ค่ะ
ครั้งเดียวนะครับก็ขอขมาแม่
อือฮึ
พระคงคาล่ะครับ
ค่ะ
มีอยู่2-3 ประการนะ
ค่ะ
การลอยกระทงเนี่ยหนึ่ง
ค่ะ
บางคนนะอย่างของคนไทยเนี่ย ก็ลอยเล็บลอยอะไรไปลอยเคราะห์ของตัวเองความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ที่คนไทยนะ
ค่ะ
ที่มาของกระทงเนี่ย สมัยก่อนไม่มีสารพิษ คือ เอาน้ำ มาบริโภคและมาใช้ อุปโภคบริโภค ที่ครอบครัว เอาน้ำแม่น้ำขึ้นมาใช้ แล้วก็เวลาจะถ่ายอะไรก็นั่นน่ะ ก็ลงแม่น้ำ พอมาลอยกระทงเนี่ย มาขอขมา แม่น้ำ มาขอขมาแม่น้ำ คือขมาแม่พระคงคานั่นเอง
พี่ป้อมคะ พี่ป้อมมีอะไรเสริมไหมคะ
เป็นการสืบสาน วัฒนธรรมแล้วก็คุณค่าของงานกระทงสายไทยรามัญเนาะ ซึ่งพอจัดงานกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาคือมันมีหนึ่งเดียวอะพี่ว่ามันมีหนึ่งเดียวที่เป็นของไทยรามัญแล้วก็จัดที่วัดม่วงแล้วก็โดยการสนับสนุนของ
ค่ะ
อบต.บ้านม่วงนะคะอันนี้พี่สนใจมากเลยว่าเอ้ยกระทงสายไทยรามัญที่เราเคยเห็นเป็นกระทงที่เป็นกระทง ใบตองอะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยเป็นกระทงกระดาษแล้วก็มีตีนกาพี่ก็มีความสนใจช่วงนั้นคือเราทำงานเรื่องของลอยกระทงทำงานเรื่องของงานสงกรานต์ก็คือเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมที่
ค่ะ
เราอยากให้มันเป็นงานบุญประเพณีจริงๆแล้วพอมาพูดถึง งานลอยกระทงสายไทยรามัญเนี่ยมันเอ๊ะแล้วค่ะโอ้มันเอ๊ะว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงมันทำไมถึงได้
ค่ะค่ะ
มาเป็นกระทงสายไทยรามัญก็นึกภาพไปแต่ว่าพอไปเห็นของจริงแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเนาะแล้วเขาก็ได้
อืม
รู้สึกจดลิขสิทธิ์เป็นภูมิปัญญาแล้วเนาะรองนายกนะคะ
โอ้
เขาก็จดลิขสิทธิ์เป็นภูมิปัญญาของคนบ้านม่วงที่ทำ กระทงสายไทยรามัญอันเนี้ยค่ะ ก็เลยมีหนึ่งเดียวที่ เห็นใน บ้านม่วงที่ทำแบบเนี้ยค่ะ
ขอบพระคุณผู้ร่วมแลกเปลี่ยนทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หยุดเมากันได้แล้วชีวิตทุกคนนั้นสำคัญขอให้เราช่วยกัน Stop being alcohol Oh, oh, oh.